สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราอีกแล้วนะคะ ช่อง ploy boow chanel เย่วันนี้นะคะเราก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง วันสิ้นโลก จะเป็นยังไงแล้วไปดูกันเลยค่ะ จะเศร้าแค่ไหนนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เอ๊ะ ไปปลุกน้องดีกว่า ข้าวตูแมคโครตื่นได้แล้ว ข้าวตู ข้าวตูจ๋าแมคโครจ๋าตื่นได้แล้วจ้า เก่งทั้งสองคนเลยมานี่มาเดี๋ยวพี่อุ้มเอง ไปแมคโครไป เดี๋ยวพี่จะทำกับข้าวให้กิน ครับค่ะพี่ อะ ยืนรอพี่หรือว่านั่งรอพี่ก่อนก็ได้นะจ๊ะแมคโครกับ ข้าวตูค่ะพี่ข้าวหอมจ้า ทำกับข้าวให้น้องกินดีกว่า เฮ้ย ฝนตกมาก็ห้าวันแล้วโอ้ยไม่รู้ว่าน้ำจะท่วมหรือเปล่า พายุ ฤดูร้อนเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหวลมก็แรง เฮ้ยไม่รู้ว่าจะน้ำท่วมตอนไหนน่ากลัวมากเลยออกข่าว วันหนึ่งอะออกข่าวไม่รู้สักกี่ช่อง ออกข่าวก็จะมีแต่หลังคาบ้านปลิวน้ำท่วม ถนนลื่นรถรถล้มอะไรอย่างเงี้ยน่ากลัวมากเลยช่วงเนี้ย เฮ้ย ช่วงนี้ก็หนาวหนาว พี่แม็กโค ค่ะ ว่ายังไงฮะ ข้าวตู กินข้าวเสร็จแล้วไปเล่นข้างนอกกันไหมไปเล่นน้ำฝนกันเถอะ โอ้ยพี่ว่านะ เดี๋ยวฟ้าก็ผ่าตายกันพอดี บ้าบ้าเราก็ต้องดีใจสิ อีกไม่นานฝนตกหนักๆกว่านี้น้ำจะท่วมเราจะได้ เราก็จะได้เล่นน้ำแล้วเฮ้ยจริงด้วยข้าวตูนี่ฉลาดจริงๆเลย ใช่พี่แมคโครโง่ อย่าทะเลาะกัน ครับค่ะ ข้าวหอมลูกเอ้ยทำกับข้าวให้น้องกินได้แล้วกำลังทำค่ะ ห้วยมือสั่งอยู่นั่นแหละทำไมพ่อไม่ทำมาทำเองล่ะ เฮ้ย ก็พ่อทำกับข้าวไม่เป็นพ่อคุยกับแม่อยู่ พี่ทำเสร็จแล้วเตรียมตัวกินกันนะ จ้า งำงำ โหฝีมือของพี่ ข้าวหอมอร่อยมากๆเลยครับ ใช่ใช่จริงด้วยอร่อยมากๆเลยอร่อยกว่าของแม่อีก <laughs> ว่าไป โอ้ย ดูจากสถานการณ์แล้วนะ บ้านเราติดติดทะเลเนี่ย ไม่น่าจะรอดอะ โอ้ยคุณว่าไปนะเนี่ยน้ำคงไม่ท่วมหรอก สงสัยมันจะตกแค่วันนี้วันสุดท้ายแล้วแหละนะ ผมว่าก็คงไม่ใช่แหละโอ้โห ตกหนักมากเลยอะ จริงด้วยสิคุณ แล้วเราจะออกไปซื้อของกันยังไงคะเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่คุณ คิดว่านะ น้ำมันท่วมแล้วอะ ดูสิ แล้วเราจะรอดไหมเนี่ย คุณคุณลองเดินลงไปก่อน ว่าเราสามารถเดิน ไปตรงนู้นได้หรือไม่ เอ้ยเอ้ยคุณ มันเท่าคอผมอะเดี๋ยวก็ลูกอีก จริงด้วย ฉันว่าไม่ทันแน่เลย ต้องบอกให้ลูกๆขึ้นไปอยู่บนหลังคาแล้ว ปะปะปะ บอกลูกขึ้นไปอยู่บนหลังคากัน ข้าวหอม คะพาน้องๆขึ้นไปอยู่บนหลังคาเร็ว ทำไมคะคุณพ่อน้ำท่วมแล้วน้ำท่วมแล้ว ฮะ น้ำท่วมแล้วเหรอ โอ๊ยตายแล้ว มานี่มา เข้าตูกับแมคโคร พ่อกับแม่ก็พากันขึ้นไปเองก็แล้วกันนะ เออเออ หุยทำไมอ่ะ ไม่มีแดดด้วยซ้ำไปเนี่ยไม่มีแดด ร้อนก็ร้อนหนาวก็หนาวมาปนกัน หรือว่า โลกเราจะแตกแล้วอะไม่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 เย้พี่พวกเราจะได้เล่นน้ำกันแล้ว จะบ้าเหรอ ทำไมพี่ต้องพูดคำหยาบด้วยอะ น่ากลัวมากเลยเห็นไหมเนี่ย เมื่อไหร่พ่อกับแม่จะขึ้นมาเนี่ยน้ำมันใกล้จะสูงแล้วนะพ่อมาแล้วลูกๆพูดถึงพ่ออยู่เหรอ ค่ะ คุณไม่ต้องลงไปนะเดี๋ยวผม อุ้มคุณเอง เออ คุณพ่อน่ากลัวมากเลย จริงๆอ่ะจริงมาก ฤดูร้อนครั้งนี้ โลกเราก็คงทนไม่ไหวแล้วแหละเพราะว่า คนทิ้งขยะ เยอะแยะมากมายไม่ยอมเอาไปทิ้งในถังขยะ ชอบทิ้ง ชอบทิ้ง ชอบทิ้งไปทั่วนะลูกจริงค่ะเช่นคุณพ่อด้วยเออนั่นแหละพ่อยอมรับ พี่ข้าวหอม ข้าวตูอยากลงไปด้วย อยู่นั่นแหละข้าวตู อยู่กับแมคโครไป ก็ได้ค่ะ โอ้ย พ่อ มันท่วมเยอะขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ดูสิพ่อ ใจเย็นๆใจเย็นๆ มันก็คงท่วมแค่นี้หรอกมั้ง หนูว่าก็คงไม่แค่นี้หรอกมั้งคะพ่อ คือน่ากลัวที่สุดเลย พ่อมัน มัน มัน มันเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะ ไม่พ่อมัน มันขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว น่ากลัวที่สุดเลย ทีหลังพวกเราไม่ต้องมาทำบ้านแถวใกล้ริมทะเลนะพ่อนะ มันไม่ได้หรูหราอะไรเลย มันก็คงจะตุยอะอย่างแรกกับพ่อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ได้ยินไหมคะ เขาบอกว่าไมค์มันดูช็อตๆอ่ะ ก็ตอนนี้เรายืนกลางสายฝนนี่นา สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับข่าว ข่าวตาสว่างนะคะ โอเคค่ะ ก็มาอยู่กับฉันอีก ก็มาอยู่กับดิฉันอีกแล้วนะคะ สมศรีไล่เงินค่ะ ค่ะ วันนี้ก็เกิดเหตุพายุฤดูร้อนอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ บ้านหลังคาเรือนเขาก็พังเยอะแยะมากมายเลยค่ะ น่าเป็นห่วงที่สุดนะคะ ก็จะเป็นบ้านที่เขาอยู่ติดริมทะเลนะคะ มีบ้านหลังเดียวโดดเดี่ยวเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้ฟ้าก็เริ่มแดงแป๊ดแป๋เลยนะคะ น่ากลัวสุดๆไปเลยค่ะ เดี๋ยวเรานะคะ จะลองบินเฮลิคอปเตอร์ ไปหาดูนะคะ ถ้าเกิดได้แล้วนะคะ ถ้าเกิดเราได้ข้อมูลอะไรแล้วนะคะ เราจะมาสัมภาษณ์ให้ทีหลังค่ะ นี่นะคะทุกคน บ้านที่ติดอยู่ริมทะเลก็คือบ้านหลังเดี่ยวใหญ่มากๆเลย เขาก็คงไม่คิดว่าจะน้ำท่วมนะคะ ดูสิ พวกเขาสามกี่คนเนี่ยห้าคนยืนอยู่ตรงนี้นะคะ บนหลังคากันหมดเลยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ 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 โอเคค่ะ เราก็มาถึงบ้านหลังนี้แล้วนะคะ จากหลายวันที่ผ่านมานะคะ ที่เราพาเฮลิคอปเตอร์มาบินดูนะคะ แล้วก็ไม่ได้ช่วยเหลือเขาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ น้ำก็ท่วมสูงมากเลยนะคะทุกคน น่าสงสารมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะบินกลับแล้วนะคะ ช่วยแล้วก่อน ต้องขอโทษด้วยนะคะ เดี๋ยวไหลเดี๋ยวอีกประมาณห้าวันนะคะ เราจะเอากับข้าวมาให้ค่ะ อดตายก่อนพอดีแหละ ต้องรอแป๊บนึงนะคะ ขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้เรือที่เขามานะคะ ไม่แล่นเลยค่ะ ไม่รู้ว่าเขากลัวอะไรนะคะ อดตายก่อนพอดี พี่ข้าวหอม ข้าวตูอยากไปหาพี่ อยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวจะเป็นเชื้อราเอานะ ก็ได้ค่ะ ถ้างั้นนักข่าวขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ วันต่อมา คุณพ่อคะ คุณพ่อคิดว่าพวกเราจะรอดไหมคะ ถ้าเกิดไม่รอด ชาติหน้าพวกเราก็เกิดใหม่เป็นหมูเป็นควายนั่นแหละลูก หรืออาจพวกเราทำบุญดี เราก็สามารถกลับมาเจอกันอีกได้นะลูกนะ ค่ะคุณพ่อ หนูหวังว่าเกิดชาติหน้าพวกเราจะได้เจอกันอีกนะคะ มาแล้วค่ะ อุ้ย ป้าเนี่ย ป้าผมเขียวอ่ะ พวกเราตกใจหมดเลย ใครป้าจ๊ะ ฉันน่ะ ต้องเรียกว่าพี่ค่ะ แล้วยืนหันหลังทำไมล่ะ ไม่รีบถ่ายล่ะ ขอโทษพอดีว่ากล้องพังอ่ะ พังอีกแล้วเหรอ ถ้างั้นเอากับข้าวไปนะ ไปเอากับข้าวกับพี่เขาสิลูก ได้ค่ะคุณพ่อ เอ้ย เชื้อรากินเท้าแล้วละมั้ง คันคันคัน ขอบคุณค่ะป้า ได้ ได้ของแล้ว พ่อ พ่อ มาแล้วมาแล้ว อยู่บนนั้นแหละลูก เดี๋ยวพ่อก็จะขึ้นไปละ โอเค นั่งลงนะ นั่งลงนะ เข้าใจไหม นั่งลง ค่ะ พี่ต้นหอม ทำไมฟ้ามันเริ่มเป็นสีม่วงแล้ววะ หนู หนู หนูกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวอะ แมคโครนั่งลงนะ นั่งลงนะ พี่ก็จะนั่งลงเหมือนกัน อร่อยมากเลยค่ะ ฮือ พี่ พี่ข้าวหอม ข้าวตูหนาว ฮัดชิว กินกินกินเข้าไป กินเข้าไป กินก่อนเดี๋ยวพี่จะอุ้มนะจ๊ะ ค่ะอ่ะคุณลงลงลง ก็ได้ค่ะ เฮ้ย ถ้าเกิดพวกเรารอดนะ พวกเราอ่ะ จะไม่มาสร้างบ้านติดอยู่ทะเลนี่เลยแหละ จริงค่ะคุณ ตอนเนี้ยน่ากลัวมากเลย ฮัดชิว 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 พี่อุ้มแล้วนะ โอ้ย ต้องกลางฝนให้น้องอีก ทำไมอ่ะ ทำไมพวกเราถึงต้องเกิดมาเป็นแบบนี้ด้วย คอยดูเถอะ เจ้าพายุฤดูร้อน คอยดู เดี๋ยวจะเจอพายุฤดูหนาว จะต้องทำให้เป็นหิมะให้ได้เลยเออ โอ้ ฮะ ข้าวตูเบื่อไหม หนูอยากเล่นโทรศัพท์ พ่อจ๋า มันก็ตกมาหลายวันแล้วนะ ทำไมน้ำมันถึงยังไม่ลดเลย หนูกลัว ป้า หนูกลัวมากเลยอะสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับข่าวประจำวันอีกแล้วนะคะ ก็คือช่วงนี้นะคะ ฝนตกหนักมาก หนักมาสองวันแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ น้ำท่วมเมืองแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะพาบินไปรอบๆเลยค่ะ ว่ามันท่วมตรงไหนบ้างนะคะ เราก็กำลังขับแล้วนะคะทุกคน ดูสิว่าน้ำท่วมตรงไหนบ้าง ช่วยด้วยค่ะ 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 มีคนมีชาวบ้านติดอยู่ตรงนั้นนี่นา หลายคนเลย ช่วยด้วยค่ะ มีคนก็วิ่งไล่จับกันด้วยนะทุกคน ช่วยด้วยค่ะ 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 เอ้ย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยลูกฉันด้วยค่ะ เฮ้ย มีเด็กจมน้ำ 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 เดี๋ยวเราจะช่วยเด็กจมน้ำกันก่อนนะคะทุกคน ช่วยลูกฉันด้วยค่ะ ช่วยลูกฉันด้วยค่ะ ได้ค่ะคุณแม่ไม่ต้องตกใจนะคะ เอาห่วงยางมาสิ โอเค รับนะน้อง รับนะ หนึ่ง สอง สาม อึ๊บ น้องค่อยๆลอยมานะ ค่ะพี่ เออ พี่หนูกลัวจัง ไม่ต้องกลัว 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 ขอบคุณพี่มากเลยนะคะ พี่สวยที่สุดในโลกเลย ขอบคุณจ้า เฮ้ย ทุกคนคะ ตอนนี้ชาวบ้านเขาลำบากมากเลยค่ะ ดูสิ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหนักหรือ ตอนนี้ก็ตกหนักอยู่นี่นา เออ สมองฉัน ไม่รู้ว่าฝนจะตกอีกนานไหมคะ ถ้าเกิดตกอีกนะคะ สงสัย โลกเราก็คงไม่รอดแล้วค่ะ ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากให้พายุฤดู ถ้าเกิดทุกคนไม่อยากให้พายุฤดูร้อนนะคะมานะคะ ทุกคนก็ต้องช่วยกันเก็บขยะ ทิ้งขยะให้เป็นที่นะคะทุกคน ห้ามทิ้งเกลื่อนเกลื่อนนะคะ เอ๊ะ เกลื่อนเกลื่อนนั่นแหละใช่มันเถอะ <laughs> ห้ามทิ้งเกลื่อนเกลื่อนนะคะ <laughs> เกลื่อนการไม่ใช่เกลื่อนเกียน อ๋ออ๋อห้ามห้ามทิ้งเกลื่อนการนะคะ มันแปลกนะเนี่ย อ๋อใช่ใช่เกลื่อนการนั่นแหละถูกละ ห้ามทิ้งเกลื่อนการนะคะทุกคน ถ้าเกิดทิ้งไม่เป็นที่นะคะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เกิดสึนามิลูกลูกใหญ่ลูกโตเลย รู้ไหม ทิ้งขยะไม่เป็นที่ก็คือ ทิ้งขยะไม่เป็นที่แทน พอเราแบบไม่ได้ทิ้งขยะไปแบบไม่ได้ทิ้งขยะลงถังนะคะเยอะๆทำให้ ขั้วโลกเหนือนะคะน้ำแข็งละลายก็จะเกิดแบบน้ำท่วมแบบนี้เลยค่ะสึนามิ ใช่ใช่ทุกคนจำไว้นะ ตอนนี้มันกำลังจะเป็นอยู่ พูดแบบนี้สิปะปะปะเรากลับกันเถอะ ไม่ช่วยเหรอ เดี๋ยวค่อยกลับมาช่วย โอเคโอเค ตบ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  เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ กลับมาช่วยพวกเราก่อน กลับมาช่วยพวกเราก่อนสิ กลับมาช่วยพวกเราก่อนพวกเราจะอยู่ไม่ไหวแล้ว บ๊ายบายค่ะ